สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิดโปงความจริง ที่นี่คือสถานที่ที่เราจะเล่าความจริง ที่ไม่มีใครอยากพูดถึง เรื่องที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน ในความมืดของอดีต ที่ยังคงส่งเสียงสะท้อนกลับมาในคืนอันเงียบงัน คืนนี้ เรื่องที่คุณจะได้ฟัง เป็นเสียงสุดท้ายจากชายคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเคยเดินเข้าไปในป่าชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่ที่ไม่มีชื่อบนแผนที่ พื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยมีค่ายสังหารลับ และพื้นที่ที่ไม่มีใครกลับออกมาได้ครบ เรื่องนี้ถูกส่งมาถึงช่องของเราในรูปแบบเทปเสียง ที่มีเพียงเสียงชายคนหนึ่งพูดช้าๆ ด้วยลมหายใจแผ่ว เขาเริ่มเล่าประโยคแรกด้วยน้ำเสียงที่สั่นว่า ถ้ามีใครได้ฟังเทปนี้ อย่าเข้าป่าที่ผมไป ผมชื่อธันวา ผมเป็นนักถ่ายทำสารคดีอิสระ เคยทำงานกับรายการท่องเที่ยวเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนและหมู่บ้านร้างหลายแห่ง ผมชอบเรื่องลึกลับ ชอบฟังคำเตือนของคนแก่ ชอบเข้าไปในที่ที่ไม่มีใครอยากเข้า และครั้งนั้นผมอยากทำสารคดีชื่อ เขตต้องห้าม ผมกับทีมอีก3คนมีต้น ช่างภาพ โอม มือบันทึกเสียง และมิน สาวนักเขียนที่ชอบเรื่องลี้ลับพอกับผม เราได้ข่าวจากคนพื้นที่ในจังหวัดศรีสะเกษว่ามีป่าแนวชายแดนติดกัมพูชา ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตั้งแต่ยุคสงคราม เขาเรียกกันว่า ป่าผีร้อง เพราะตอนกลางคืนจะมีเสียงคนร้องไห้ เสียงขอชีวิตดังมาจากในป่า คนแก่คนหนึ่งบอกเราว่า ตรงนั้นน่ะ เมื่อก่อนเป็นค่ายสังหารลับของพวกเขมรแดง มีคนถูกฝังทั้งเป็นเป็นร้อย แต่ไม่มีหลักฐาน ไม่มีป้าย ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันอยู่ตรงไหนสำหรับผม นั่นแปลว่า โอกาส ผมเชื่อว่าถ้าเราถ่ายได้แค่เสียงหรือเงาของบางอย่าง มันจะเป็นตอนพิเศษที่ผู้ชมไม่มีวันลืม เราเริ่มเดินทางเข้าพื้นที่ในช่วงต้นฤดูร้อน อุณหภูมิกลางวันเกือบ 40 องศา ทางดินแดงร้อนจนล้อรถละลายเป็นคราบอย่างดำ สองข้างทางเป็นต้นไม้เตี้ยแห้งและหญ้าคา สลับกับบ่อนน้ำที่ขุ่นข้นเหมือนเลือด เราจอดรถไว้ที่หมู่บ้านเล็กๆ ตรงชายป่า มีคนแค่10 กว่าหลังคาเรือนเท่านั้น ผู้ใหญ่บ้านชื่อลุงรอด เขามองพวกเราด้วยสายตาเหมือนเห็นคนกำลังเดินเข้าหลุมศพ อย่าเข้าไปในป่านั้นนะหนู เขาพูดช้าๆ คนที่เข้าไป ไม่เคยกลับออกมาเหมือนเดิม ผมถามว่า หมายความว่ายังไงครับลุง ลุงรอดนิ่งไป ก่อนพูดว่า คนที่กลับออกมา เขากลับมาแค่ร่าง แต่ใจเขาไปอยู่ข้างในป่าแล้ว ผมหัวเราะในใจ แต่ก็ยังพยักหน้ารับเพราะไม่อยากขัดใจ ก่อนเราจะออกเดิน เขายื่นขวดน้ำเปล่าที่ผูกด้ายแดงให้ เอาไว้ติดตัว อย่าทิ้ง มันกันของไม่ดีได้บ้าง เราเริ่มเดินเข้าป่าตอนสายของวันนั้น ต้นเป็นคนถือกล้อง โอมแบกเครื่องเสียง ส่วนมินถือสมุดจด ผมเดินนำถือเครื่องบันทึกเสียงขนาดเล็ก เพื่อบันทึกบรรยากาศรอบตัว ยิ่งเดินลึกเข้าไป เสียงแมลงก็เงียบลงทีละนิด เหมือนใครค่อยๆ ปิดเสียงของโลก ต้นพูดขึ้นว่า เงียบเกินไปว่ะพี่ เหมือนไม่มีอะไรมีชีวิตอยู่เลย เราหยุดพักตรงลานกว้างที่มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มันสูงมากจนแทบไม่เห็นยอด แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ บริเวณรอบต้นไม้ มีไม้ไผ่หลายสิบลำปักอยู่ในดิน ปลายไม้แต่ละอันมีเศษผ้าขาวผูกไว้ บางผืนมีคราบสีน้ำตาลเหมือนเลือดแห้ง มินถามว่า มันคืออะไร ผมตอบว่า อาจเป็นเครื่องหมายของคนสมัยก่อน แต่โอมพูดเสียงเบาว่า พี่มันเหมือนที่คนใช้ฝังศพเลยนะ ผมพยายามไม่สนใจ เรายังเดินต่อ แต่หลังจากนั้นเสียงในเทปบันทึกเริ่มเปลี่ยนไป ตอนที่เรากำลังถ่ายภาพบริเวณลานไม้ไผ่ กล้องของต้นจับภาพบางอย่างได้ ในจอมีเงาคนเดินอยู่ข้างหลังเรา ทั้งที่ตอนนั้นมีแค่4 คน ต้นหันกลับไปดู ไม่มีใคร แต่ในกล้อง เงานั้นยังอยู่ และเดินเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ คืนนั้น เรากางเต็นท์ริมลำธาร ผมพยายามทำบรรยากาศเหมือนค่ายสำรวจทั่วไป จุดกองไฟ ตั้งกล้องไว้3 มุม เพื่อถ่ายทำตอนกลางคืน ประมาณ3 ทุ่ม เสียงฝนเริ่มตกเบาๆ แต่สิ่งที่แปลกคือลำธารข้างเต็นท์เริ่มมีฟองสีขาวลอยขึ้นมาเป็นวงกลม กลิ่นเหม็นไหม้จางๆลอยมาแตะจมูก เหมือนกลิ่นเนื้อไหม้ อมบอกว่า พี่มันมีกลิ่นเหมือนตอนเผาศพเลย ผมบอกให้หยุดพูดเพราะมินเริ่มหน้าซีด เรานั่งเงียบๆกันอยู่รอบกองไฟ จนเกือบเที่ยงคืน เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นจากอีกฝั่งของลำธาร เสียงคนพูดภาษาที่เราไม่เข้าใจ เหมือนเสียงท่องอะไรบางอย่างเป็นจังหวะ สั้นๆ เร็วๆ จากนั้นเสียงนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ของผู้หญิง โอมลุกขึ้นถือไม้อัดเสียงเดินไปทางนั้น ผมรีบตาม ไฟฉายส่องเห็นเงาคนยืนเรียงกันอยู่ตรงลานโล่งหลังต้นไม้ มีราว10 คน แต่ทุกคนไม่มีหน้า พอแสงไฟฉายส่องถึง ตัวพวกเขาก็หายวับไปในอากาศ เหลือเพียงกลิ่นไหม้แรงขึ้นกว่าเดิม เรากลับมาที่แคมป์ด้วยความเงียบ ต้นพยายามเปิดกล้องดูภาพที่ถ่ายได้ตอนกลางวัน แต่กล้องกลับขึ้นข้อความว่า ไฟล์เสียหาย ทั้ง3 เครื่องเหมือนกัน ผมรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา มินเริ่มร้องไห้ บอกว่าเธอได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหูว่า อย่าออกจากป่านี้ เธอหันไป ไม่มีใคร แต่มีรอยขีดเลือดยาวบนคอเหมือนโดนเล็บข่วน ผมตัดสินใจพาทุกคนกลับออกจากป่าตอนเช้ามืด แต่เช้าวันนั้น หมอกลงหนามาก เราพยายามเดินตามรอยทางเดิม แต่เดินเท่าไหร่ก็กลับมาที่เดิม ลำธารที่ควรอยู่ทางขวา กลายเป็นอยู่ทางซ้าย เต็นท์ที่เราพับไว้ปรากฏอยู่ตรงหน้า ทั้งที่เราย้ายมันไปแล้ว เหมือนป่าทั้งป่าหมุนรอบตัวเรา กลางวันนั้น โอมเริ่มเผลอ เขาพูดกับอากาศ เขาพูดว่า พวกเขาไม่ให้ออก เขาจะเผาเราเหมือนที่เขาเคยเผาคนก่อนหน้า ผมพยายามจับตัวเขาไว้ แต่เขาวิ่งหนีไปทางลำธาร เราวิ่งตาม แต่เจอแค่รองเท้าเขาลอยอยู่ในน้ำ น้ำขุ่นแดงเหมือนเลือด หลังจากนั้น ต้นหายไปตอนกลางคืน กล้องที่เขาพกติดตัว ถูกเจอในตอนเช้า วางอยู่ข้างกองไฟที่มอดแล้ว ผมเปิดดู ภาพสุดท้ายที่เขาถ่าย คือเงาคนหลายสิบคนเดินออกมาจากป่าลึก ในมือแต่ละคนถือคบเพลิง แสงไฟสว่างพอให้เห็นว่า บางคนไม่มีแขน บางคนไม่มีหัว แต่ทุกคนมีรอยไหม้ทั่วตัว เหลือแค่ผมกับมิน เราพยายามหาทางออกสุดท้าย โดยเดินตามเข็มทิศ แต่พอผ่านเนินดินแห่งหนึ่ง เราก็เจอหลุมฝังศพหลายสิบ แต่ละหลุมมีเศษผ้า เศษเหล็ก และกระดูกโผล่ขึ้นมา บนต้นไม้มีแผ่นไม้สลับภาษากัมพูชาเก่าๆ มินอ่านไม่ออก แต่ผมจำได้ว่าลุงรอดเคยพูดไว้ว่าคำเหล่านั้นแปลว่า อย่ารบกวนผู้ถูกเผา ผมหันไปบอกมินให้รีบออก แต่เสียงที่ตอบกลับมาไม่ใช่เสียงของเธอ เสียงนั้นต่ำและยาว เหมือนคนพูดจากใต้ดิน พวกเรายังอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นผมหมดสติ ผมฟื้นขึ้นอีกครั้งในหมู่บ้าน ชาวบ้านบอกว่า ผมเดินออกมาคนเดียวในสภาพเสื้อผ้าไหม้บางส่วน ไม่มีใครเจอมิน ต้น หรือโอมอีกเลย ตำรวจเข้าป่าตามหาอยู่หลายวัน แต่ไม่พบแม้แต่รอยเท้า ลุงรอดมาหาผม เขาไม่พูดอะไร นอกจากยกมือไหว้แล้วพูดว่า เขาไม่ให้พวกนั้นกลับ ผมยังจำได้ดีว่า คืนนั้นผมฝันเห็นคนเป็นร้อยยืนอยู่รอบกองไฟ พวกเขามองมาที่ผม แล้วพูดพร้อมกันว่า พวกเรายังไม่ได้กลับบ้าน หลังเหตุการณ์นั้น ผมพยายามกลับไปอีกครั้งเพื่อตามหาพวกเขา แต่เส้นทางที่เคยเดินกลับหายไป เหมือนป่าทั้งผืนไม่เคยมีอยู่จริง ทุกคืนที่ผมหลับ ผมยังได้ยินเสียงเท้าเดินรอบบ้าน เสียงคนเคาะหน้าต่าง บางครั้งผมเห็นแสงไฟส้มจากปลายสวน เหมือนคบเพลิงที่เคยเห็นในคืนนั้น และทุกครั้ง เสียงในหัวผมจะดังขึ้นว่า เธอยังอยู่ในป่า ถ้ามีใครฟังเทปนี้ ผมอยากบอกเพียงอย่างเดียว อย่าเข้าไปในป่าชายแดนตรงนั้น อย่าคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่า เพราะผมเห็นกับตา ผมได้กลิ่นเนื้อคนไหม้จริงๆ ได้ยินเสียงพวกเขาร้องจริงๆ และถ้าคุณได้ยินเสียงคนเรียกชื่อคุณในความมืด อย่าตอบกลับ เพราะมันอาจไม่ใช่คน นี่คือเสียงสุดท้ายจากเทปที่ถูกส่งมาถึงเปิดโปงความจริง เสียงของชายคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครเจอตัวอีกหลังจากส่งไฟล์นี้มา และจนถึงตอนนี้ ป่าชายแดนผืนนั้น ยังไม่มีใครเข้าไปอีกเลย นี่คือเปิดโปงความจริง หากคุณยังอยากรู้ว่า ในเงามืดของอดีตยังมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา แล้วพบกันในความมืดครั้งต่อไป